สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษาสาขาวิชาการบัญชี เป็นสาขาที่ตอบโจทย์ในการทำงาน ซึ่งสามารถทำงานได้ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และยังสามารถประกอบธุรกิจส่วนตัวได้อีกด้วยครับ เช่น สำนักงานรับทำบัญชี และยังเป็นสาขาที่ต้องการของตลาดแรงงานด้วยครับ เรียกได้ว่าใครเรียนสาขานี้นะครับ ไม่มีใครตกงานแน่นอนครับ
ในการเรียนของเรานั้นมีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ และนี่นะคะคือบรรยากาศในห้องเรียน ซึ่งมีทั้งมุมวิชาการ และสื่อการเรียนการสอนทำให้เราเข้าใจเนื้อหาในการเรียนได้ง่ายมากขึ้น เขาเรียนอะไรกันบ้างมาดูเลยค่ะ เรียนบัญชียากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ เรียนง่ายและสนุกมากเลย
มาเรียนบัญชีด้วยกันนะคะ